เขาบอกว่าเขาทำบุญมาก็เยอะนะครับหลวงตาไม่ว่าจะทำทานหล่อพงหล่อพระทีนี้เขาสงสัยว่าบุญเนี่ยมันจะกลับเข้ามาหาเขาตอนไหนครับ
ตอนอารมณ์ดี ตอนอารมณ์ดีตอนสวดมนต์ ท่านฝึกให้เห็นนะเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
เวลาคนมาทานเนี่ยนะ อยู่ใกล้ๆกุฏินะ คนให้ทาน แล้วเขาก็นั่งสวดมนต์ข้างในเนี่ย ท่านให้ดูว่าระหว่างทานกับสวดมนต์นะ ตัวว่าอย่างไรสว่างกว่ากัน
ทานกับสวดมนต์
ใช่
ครับ
อย่างสังฆทานนี่แหละ
อันไหนสว่างมากกว่ากัน
สวดมนต์
ครับ
สวดมนต์สว่าง มีคนถามว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นหลวงปู่เอ้าพุทธมนต์ท่านบอก บารมีสามสิบนู่นนะท่านบอก ไตรสรณาคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังสังฆัง ท่านรวมไปแล้ว
ครับ
ท่านรวมไปในโลกนะมันมาที่เรา มันสว่าง
อ๋อ
ถ้าเราให้ทานมันก็คือทานตรงที่เรา ให้แหละมันสว่างตรงนั้นน่ะ
ครับ
อย่างนั้นมันสว่างกว่ากันนะ หลวงตาก็บอกโอ้ ไม่ใช่ไม่ให้ทานนะ มันต้องทานนะพูดถึง
ก็ประกอบกัน
คือความสว่างของจิตเนี่ย
ครับ อ่า ทำไมคนที่เราแนะนำให้เขาสวดนะครับหลวงตาเขาบอกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อยๆบางคนก็รวยขึ้นนะครับแต่ทำไมตัวหนูเองนะครับมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
มันต้องเข้าใจเรื่องของกรรมนะ เรามาโดยกรรมนะในอดีต
ครับ
ตอนนี้เรามาเสวยกรรมในอดีต
อ๋อ
สิ่งที่เราทำปัจจุบันมันเป็นอนาคตเข้าใจไหม
ครับ
บางคนทำดีตลอดชีวิตแต่ชีวิตไม่ดีเลย เพราะสายใยของกรรมไม่ดีมันยังส่งผลอยู่ ท่านจึงให้สวดมนต์ให้ตั้งสัจจะอธิษฐาน
ครับ
ให้เอาบารมีโพธิสัตว์ ให้บารมีท่านนะช่วยประคับประคองชีวิต ชีวิต แล้วผมจะเป็นคนดี คำว่าคนดีของท่านก็คือการสวดมนต์นะ เพราะการสวดมนต์เนี่ยจิตมันสว่าง จิตมันสว่างแล้วเนี่ย วิญญาณแถวนั้นเนี่ย มันจะน้อมมาสวดกับเรา น้อมมาเอาความสว่างจากเรา เพราะวิญญาณมันไม่มีธาตุ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันน้อมมาเอาแน่นอนอย่างจาตุมพวกจาตุมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
จะเป็นลุกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาอย่างพวกเนี้ยพวกนาคพวกครุฑยักษ์กุมพันอะไรมาเอาก็เราหมดแหละ
อ๋อ คือเราสวดมนต์วิญญาณเขาน้อมมาเอากับเรา
ใช่ นั่นคือ ให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลเรา
ครับ
ในชีวิตของเราเนี่ย
เขาบอกว่าเขาก็อยากสวดให้วิญญาณนะครับ แต่บอกเขาได้ไหมว่าไม่ต้องเข้ามาใกล้มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห ไปกลัววิญญาณเนี่ย วิญญาณมันไปจากคนนะ
ครับ
คนเนี่ยไม่เข้าใจในโลกของวิญญาณ บางคนมาแถวเนี้ยเห็นเขายืนอยู่ หนีแล้ว ผีหลอกวิ่งเลย ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่ไหม เอ <laughs> อกลัวแล้วไปกลัวเขาทำไม
ทำไมเขาถึงให้เราเห็น ให้เราสัมผัส ให้เรารู้ว่าเขาอยู่เขามี
เขาก็อยากจะถามเราอ่ะ ช่วยผมด้วยอะไรประมาณนี้แหละ
อ๋อ แสดงว่าเราก็พอช่วยเขาได้นะครับ
ใช่เราเป็นมนุษย์นี่ใช่
ครับ เพราะอย่างเมื่อก่อนที่ไม่ได้สวดมนต์ก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาสัมผัส หรือแม้แต่ฝัน เอาว่าอย่างญาติที่เคยเสียไปเนี่ยครับ แทบจะไม่ฝันถึงเลย พอเริ่มมาสวดมนต์เอาบทเนี่ยครับ บทจักรพรรดิ ทำไมถึง สัมผัสเรื่องราวเหล่านี้ได้ง่ายครับ
เอาสัมผัสได้เดี๋ยวเขาได้ ได้ความสว่างจากเรา เมื่อก่อนเขาไม่ได้อะไรอ่ะ
เมื่อก่อนก็ใส่บาตรนะครับ ทำบุญทุกวันนะครับ
มันก็น้อยนะบุญ ไม่ได้มากอะไร
ครับ
เฉพาะตัวเองก็ ก็จะเอาไม่รอดละ การสวดมนต์มันนำบุญซึ่งมีทั่วโลกนะ นะที่ท่านทิ้งไว้มาที่เราไง ยิ่ง เนี่ยวันเนี้ยสวดเพลินนะเนี่ย
ครับ
ถ้าใครฉลาดเนี่ยโอ้ไปไกลเลยนะ เนี่ยอันเนี้ยสวดเพลินด้วย เนี่ยจังหวะเนี้ยเพลินเลย สวดได้เป็นหลายชั่วโมงแล้วนะ
ครับ เห็นหลวงตาแล้วมีความสุขค่ะ ปิติมากเลย น้ำตาไหล <laughs>
อยากรู้เคล็ดลับไหม
ครับ
หลวงปู่หลวงพ่อ อย่าทิ้งผมอย่าทิ้งหนูนะ หนูจะเป็นคนดี
ครับ
จะไม่ดื้อไม่ซนจะสวดมนต์ทุกวันอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ใครเห็นหนูขอให้เขามีความสุขนะหลวงพ่อ
ครับ
ผ่านหนูไปเลย แต่หนูต้องเปิดเครื่องไว้นะอย่าไปเล่นโทรศัพท์
<laughs>
ถ้าหนูเล่นโทรศัพท์หลวงปู่ก็หนีนะฮะ
อ๋อ
<laughs> การเปิดเครื่องไว้ก็คือการเปิดจิตอยู่ในกับ ไตรสรณาคมหรือจักรพรรดิ
ครับ อืม เปิดเครื่องไม่ได้เปิดโทรศัพท์ไว้นะครับ
โทรศัพท์ปิดฮะ
ครับ
เล่นโทรจิตดีกว่า
ครับ
เล่นโทรจิตเนี่ยมันมัน มันสนุกนะฮะ เราสามารถจะ นึกถึงจักรพรรดิหรือนึกถึงครุฑหรือยักษ์พวกเนี้ย ที่เป็นพวกเราสวดเลยกันทุกวันนะ
ครับ อื
พี่ยักษ์ช่วยเรียกไอ้คนนั้นมาหาหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ม ครับ
<laughs> อย่ามามือเปล่านะ <laughs> ว่างั้น โอ้ยเพลินถ้าสวดจริงๆแล้วเพลิน
ครับ เหมือนเห็นหลวงตาแล้วมีความสุข เห็นหลวงตาแล้วโชคดี พอมาเจอหลวงตากลับไปก็มักจะมีโชคทุกครั้งนะครับ
จริงฮะ เพราะไม่ใช่หลวงตา
ครับ
เพราะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่ออย่าทิ้งผมนะไง
อ๋อ
ใครเห็นผมขอให้รวยนะ
สาธุ
ใครมีทุกข์ก็ให้ลืมเลยว่างั้น
สาธุ
<laughs> ก็ถูกแล้วล่ะ